ถ้า เอฟ ซี ไม่หยุดก้าวร้าว ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆ แล้วก็ทุกคนก็จะถอดใจหมด ที่บริษัท จากนี้ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ก็ไม่มีงานแล้ว บอสเท่านั้นที่รู้ถูก ผู้จัดทุกคนกลัวหมด ผู้สร้างหนังสร้างละครเขากลัวหมด คุณต้องดูด้วย ปรับปรุงซะ และเรื่อง management เป็นเรื่องของบริษัท และเรื่องทีม management อย่าก้าวล่วงซึ่งกันและกัน
บอสณวัฒน์ซัดอีกหลังดราม่าชาล็อตดึงสติแฟนคลับอย่าให้ท้ายศิลปินขยี้ซ้ำสภาพแบบนี้ไม่มีงาน จากประเด็นดราม่าชาล็อตออสตินหลังคลิปเผยแพร่ในโซเชียลซึ่งเป็นคลิปที่ชาล็อตออสตินรองอันดับห้ามิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง กำลังเล่นกีฬาแชร์บอลในกิจกรรม Grand Sport Day สองพันยี่สิบห้า ของสาวๆมิสแกรนด์แต่ในระหว่างการแข่งขันอยู่ชาล็อตมีสีหน้าที่ค่อนข้างจะจริงจังออกไปทางเหวี่ยงในขณะที่กำลังแข่งกีฬากับเพื่อนๆอยู่ทำให้ชาวเน็ตที่เห็นคลิปนี้ต่างก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากในสีหน้าของชาล็อตที่มีสีหน้าที่จริงจังเกินไปอาทิวิถีซุปตาต้องเหวี่ยงเดี๋ยวไม่แกรมเขาก็แย่งบอลปกติเป็นอะไรมากมายเหวี่ยงขนาดนี้ทำไมทำหน้าตาแบบนี้คนเขาสนุกอะไรขนาดนั้นไม่ไหวหน้าตาเอาเรื่องดูเจ้าอารมณ์หน้าเหวี่ยงมากเขาเป็นอะไรหรอคะหรือว่าแค่เป็นคนหน้าแบบนั้นหลังจากเกิดกระแสวิจารณ์ในเชิงลบเหล่าแฟนคลับที่ได้ไปร่วมงานและอยู่ในเหตุการณ์จริงต่างรีบออกมาคอมเมนต์อธิบายและปกป้องชาล็อตทันทีโดยระบุว่าภาพที่เห็นเป็นเพียงมุมกล้องและช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นซึ่งความจริงในงานชาล็อตมีความสุขและสนุกกับกิจกรรมมากโดยชาวเน็ตอีกหลายรายได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าหน้างานไม่มีเหตุการณ์ความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นหลังแข่งขันเสร็จก็ตรงกับวันเกิดของสาวชาล็อตทางด้านบอสณวัฒน์ก็ได้อวยพรให้แบบเลิศๆว่าให้มีสติเป็นมืออาชีพอย่าลืมบุญคุณคนปั้นก่อนจะสายเกินไปโดยเน้นย้ำเรื่องทัศนคติและการทำงานในวงการบันเทิงขอให้มีความ professional ศิลปินขอให้เชื่อฟังผมในฐานะหัวหน้าสังกัดและการที่เราจะใช้ชาล็อตเยอะเพราะเราปั้นให้ชาล็อตดังเราถึงต้องใช้เยอะเพราะฉะนั้นอยากให้ชาล็อตถนอมน้ำใจในการพูดจากับทีมงานและผู้บังคับบัญชาให้มากกว่านี้เพราะทุกคนหวังดีและอยากให้ชาล็อตเติบโตแต่ชาล็อตต้องไม่ลืมวันที่เริ่มต้นไม่มีใครแต่มีเราเป็นคนแรกจนมีหลายๆคนมากมายก่ายกองทั้งโลกก็เพราะเราขับเคลื่อนถ้ามีคนอื่นแล้วจะลืมเราไม่ใช่คุณสมบัติของคนที่อยู่บนโลก entertainment ขอให้ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงและขอให้ชีวิตดีขึ้นตลอดไป ถ้าปรับปรุงได้ happy birthday ครับ หลังจากนั้นบอสณวัฒน์ก็ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงความจริงที่เกิดขึ้นในงานกีฬาสีที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวได้บอกว่า คนเรามันเริ่มลืมตัวมันก็ต้องเตือนกัน เราเตือนกันหลังบ้านเตือนกันส่วนตัวแล้วหลายครั้ง แต่สิ่งที่ประจักษ์คือวันเสาร์ที่ผ่านมาเห็นได้ชัดเจน ที่ไปเล่นกีฬาแล้วไปกระแทกคนอื่นแล้วทำสีหน้าที่ไม่ดี ผมให้ออกมาช่วยยืนขายของเพียง ห้า นาทีก็ไม่ยอมออกมา ผมเดินเข้าไปพร้อมถือไมค์ ไมค์อยู่ในมือผม ผมเรียกตลอดสิ่งที่น้องพูดออกมาดังมากจนเข้ามาในไมค์ทำให้คนในฮอลล์ทั้งหมดได้ยิน คือทำไมจะต้องมาเรียกแต่หนู คนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช้คนอื่น นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันรุนแรงกับผม ไปถามคนในฮอลล์ได้ว่าได้ยินกันไหม ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลังๆน้องจะพูดกับผมแบบนี้ ในเมื่อเราขอแรงแค่ไปยืนขายของทำงานเพื่อบริษัทแค่ห้านาที มันไม่ได้เลยเหรอ ใครไปเรียกก็ไม่ยอมออกมา ต้องให้ผมไปเรียกด้วยตัวเอง ก็ลุกขึ้นมานั่งหงิกใส่ผมต่อหน้าทุกๆคน และที่เขาพูดเสียงมันเข้ามาในไมค์ทำไมจะต้องเรียกแต่หนู คนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช้คนอื่น คุณคิดว่าความรู้สึกของผมจะเป็นยังไง ถ้าใครเป็นแฟนคลับที่แท้จริง ลองใช้สมองคิดซิ ไปเล่นกีฬาแล้วไปหน้าเหวี่ยง มันเป็นบรรยากาศที่ไม่ควรมี มันเสีย character แล้วมาพูดกับผมแบบนี้อีกผ่านการใส่ไมค์ออกอากาศต่อหน้าศิลปินคนอื่น มาพูดจาเหวี่ยงแบบนี้มันทำได้ยังไง ผมเป็นใคร เขาจะเหวี่ยงคนในบริษัทและลูกน้องของผมมากมาย ผมก็ไม่ได้เอามาพูดเลย แล้วตอนเย็นคนรอให้เงินเขามายืนรอ ถ้าเราไม่รับเราก็สวัสดีบอกเขาดีๆ ไม่ใช่เอามือปัดๆ คิดจะรับมีไมค์อยู่ในมือก็พูดไปเรื่อยดราม่าเยอะแยะ หนูไม่อยากแล้วโน่นนี่นั่นพูดทำไมจะรับก็รับจะไม่รับก็พูดกับเขาดีๆ พอรับได้สักสิบคนกระโดดถอยลงเวทีบอกเงินก็ไม่อยากได้แล้วพูดอะไรพูดแบบนี้พูดทำไม ผมเป็นผู้บริหารนั่งมองอยู่ บอกเลยว่ารู้สึกอายทำเหมือนศิลปินที่ไม่เคยถูกค่ายสั่งสอนมันตลกมันเยอะไป ศิลปินที่ดีต้องทำตามคิวที่ blocking เตรียมไว้ร้องสองเพลงก็จบที่สองเพลง จะพูดอะไรไม่ได้ว่าแต่อย่าพูดในลักษณะแบบนี้ อย่าพูดประชดประชันพูดไปเรื่อยไปเปื่อย ที่แย่ไปกว่านั้นคือจบสองเพลงแล้วเธอไม่จบ เธอร้องเพลงอีกทีไม่มีอยู่ในสคริปต์มาอีก หนึ่งถึงสอง ท่อน ซึ่งมันร้องไม่ได้ไง มันติดลิขสิทธิ์ ถ้าเขาฟ้อง สองถึงสาม แสนน้องจะต้องจ่ายเองนะ มันไม่มีใครทำแบบนี้ ศิลปินค่ายอื่นเขาก็ไม่ทำการคิดเองทำเองมันไม่ไหว ทำไมต้องพูดวันนั้นเพราะการแสดงของเขามันออกมาหมดต่อที่สาธารณะในวันเสาร์ แล้วถ้าเราไม่ action ผ่านสาธารณะ เราจะเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับพฤติกรรมแบบนี้ มันจะเป็นแบบอย่างที่ไม่ดี คนอื่นจะคิดยังไง ทำไมทำแบบนี้แล้วเรายังยอมรับ สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือตะคอกใส่ผม ผมไม่ชอบจริงๆเลย ผมไม่เคยถูกใครดุแบบนี้ ศิลปินในสังกัดไม่มีใครเคยกล้า คนในออฟฟิศก็ไม่เคยมีใครกล้าทำครึ่งหนึ่งแบบคนนี้ด้วยซ้ำ แม้กระทั่งเรื่องคอลเซ็นเตอร์ผมก็พาไปถึงรัฐสภา ทำให้ทุกอย่างจนได้เงินคืนหมดแล้ว ผมทำให้หมดดูแลอย่างดีที่สุดแล้ว ล่าสุดดราม่าลูกใหม่มาอีกระลอกเมื่อบอสณวัฒน์ออกมาไลฟ์สดออกโรงเตือนแฟนคลับของชาล็อตแบบตรงๆว่ายิ่งปกป้องผิดน้องยิ่งไม่มีงาน โดยบอสณวัฒน์ออกมาไลฟ์ชี้แจงแบบชัดเจนว่าเหตุผลที่ต้องเตือนแรงไม่ได้มาจากอารมณ์ แต่เพราะพฤติกรรมบางอย่างเริ่มกระทบงานภาพลักษณ์และคนรอบข้าง โดยย้ำว่าก่อนหน้านี้เตือนกันหลังบ้านมาหลายรอบแล้ว ยืนยันว่าไม่ฉีกสัญญาเพราะบริษัทลงทุนไปจำนวนมาก แต่ในฐานะองค์กรต้องมีระเบียบวินัย จึงต้องจัดการตามขั้นตอน ล่าสุดบริษัทได้ออกหนังสือเตือนอย่างเป็นทางการ และมีการพักงานของบริษัทตั้งแต่ตอนนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด บอสประกาศถอยออกจากการดูแลโดยตรงเพื่อไม่ให้เกิดแรงปะทะซ้ำพร้อมมอบหมายให้คุณอู รับหน้าที่ดูแลเรื่องวินัยและการจัดการแทนทั้งหมด ประเด็นที่บอสพูดถึงเป็นพิเศษคือพฤติกรรมของแฟนคลับบางกลุ่มที่ออกมาปกป้องแบบก้าวร้าว ซึ่งบอสมองว่าไม่ช่วยศิลปิน แต่กลับทำให้สถานการณ์แย่ลง บอสระบุว่าผู้จัด ผู้จ้าง และผู้สร้างหนังละครมองที่ character โดยรวม ไม่ใช่แค่ตัวศิลปิน แต่รวมถึงบรรยากาศรอบตัว หากแฟนคลับมีพฤติกรรมปะทะรุนแรงจะทำให้คนนอกไม่กล้าจ้างงาน บอสณวัฒน์ย้ำประโยคสำคัญว่า ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน จำไว้ไม่ใช่ค่าของคนอยู่ที่ เอฟ ซี มานั่งด่าทอบริษัท บอสพร้อมเตือนว่า เอฟ ซี สามารถรักสนับสนุนและ donate ได้ แต่ไม่ใช่วิถีที่มั่นคง ศิลปินต้องพัฒนาตัวเองให้ยืนด้วยงานเดี่ยวได้ ไม่ใช่ย่ำอยู่กับที่เพราะการปกป้องผิดทาง ส่วนทางด้านอิงฟ้าวราหะก็ได้ออกมาเล่าในมุมมองของพี่สาวคนกลางที่อยู่ในเหตุการณ์ว่า ยอมรับว่าในจังหวะบนเวทีทุกคนอึ้ง และไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนั้น เธอเล่าว่าหลังลงจากเวทีบอสมีอาการเครียดชัดเจน หน้าแดงมือสั่นเหมือนคนจะร้องไห้ และบอสบอกเธอว่าเป็นเรื่องหลังบ้านไม่อยากให้ทุกคนตกใจ อิงฟ้ายืนยันว่าสิ่งที่บอสทำไม่ได้เกิดจากความเกลียด แต่เกิดจากความหวังดี และเชื่อว่าถ้าไม่รักเขาจะไม่พูดไม่เตือนและปล่อยผ่านไปเลย ซึ่งนั่นน่ากลัวกว่า ย้ำว่าหลังเวทีไม่ได้ทิ้งกันผู้จัดการและอิงฟ้าได้เข้าไปกอดให้กำลังใจ และพูดคุยกับชาล็อตแล้วเพียงแต่ไม่ได้จำเป็นต้องออกมาแสดงต่อหน้าสาธารณะ อิงฟ้าขอร้องแฟนคลับให้ใจเย็นเพราะความโกรธที่ปะทะกันจะยิ่งทำให้ทุกอย่างพังเปรียบเสมือนไฟกับไฟ พร้อมทิ้งประโยคเตือนสติว่าบางทีการปกป้องของเราอาจกลายเป็นการทำร้ายทางอ้อม
ถ้า เอฟ ซี ไม่หยุดก้าวร้าวผมก็จะพูดไปเรื่อยๆแล้วก็ทุกคนก็จะถอดใจหมด ที่บริษัท จากนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดก็ไม่มีงานแล้ว บอสเท่านั้นที่รู้ถูก ผู้หญิงมีไม่กี่เรื่องอ่ะที่ทำให้เป๋ ฉีกสัญญาเลยบอสฉีกทำไมล่ะครับ ไม่ฉีกหรอกครับ <coughs> ลงทุนไปเยอะฉีกทำไม บริษัทเรามีระเบียบวินัยตอนนี้ เรา ยกให้เป็นหน้าที่ของอีกแผนกหนึ่งไปแล้ว เรื่องนี้ก็ส่งผ่านไปให้คนอื่นดูแลแล้วเขาออกหนังสือเตือนไปแล้ว ด้วย ยังไม่หยุดมันจะไปกันใหญ่ ชีวิตผมผ่านมาเยอะ ผมผ่านนางงามมาก็เยอะ เชื่อผมเถอะ ในสิ่งที่ผมทำอ่ะ ผมหวังดี และมันคืออนาคตของคนที่ผมกำลังดูแล แต่ถ้าคุณไม่ยอมให้ผม พัฒนา ไม่ยอมให้ผมติเตียน ไม่ยอมให้ผมใช้วิธีการ <coughs> โดยที่มาปกป้องผิดๆมันก็คือจะไปไหนไม่ได้ นะฮะ คนคนนั้นก็จะเป็นคนโชคร้ายไป ผมพูดทั่วไปนะไม่ได้พูดถึงใครคนใดคนหนึ่งนะ เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะ เอฟ ซี ดูแลได้ เอฟ ซี ให้ความรักได้ เอฟ ซี โดเนทให้น้องได้แต่มันไม่ใช่วิถีที่มั่นคง น้องต้องพัฒนาเพื่อให้ผู้จัดผู้จ้าง ได้จ้างน้องงานเดี่ยวด้วยซึ่งผมอยากให้เป็นแบบนั้นแต่ถ้า เอฟ ซี ยังคง เตะถ่วงให้เป็นแบบนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ผู้จ้างเขาเขาดูจาก character ภายนอกอยู่แล้วอืมยิ่งปกป้องแบบผิดๆนะ เด็กจะไม่พัฒนา คนข้างนอกมองมาที่จะจ้างงานก็ไม่จ้าง เพราะเขากลัวการปกป้องแบบนี้ผู้จัดทุกคนกลัวหมด ผู้สร้างหนังสร้างละครเขากลัวหมดคุณต้องดูด้วย ปรับปรุงซะและเรื่อง management เป็นเรื่องของบริษัท และเรื่องทีม management อย่าก้าวร่วงซึ่งกันและกัน คุณอยาก support คุณ support ไป แต่ถ้าคุณก้าวร้าว มันจะไม่มีใครจ้าง ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน จำไว้ ไม่ใช่ค่าของคนอยู่ที่ เอฟ ซี มานั่ง ด่าทอบริษัท ตอนนี้ยกให้คุณอูเป็นผู้ดูแลโดยตรงคนเดียว นะฮะทุกคนไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะ ฉีกทำไมอะครับ สัญญาคือข้อตกลง